สวัสดีครับ MDLT 10 เอกครับ
สวัสดีครับ
จากจังหวัดพะเยา ตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ย ผมก็เรียนที่ตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงป.6 นะครับ เรียนร่วมกับคนหูดีครับ หลังจากเรียนจบแล้วก็ได้ย้ายมาที่โรงเรียนเชียงใหม่ครับ ซึ่งเป็นโรงเรียนของคนหูหนวกนะครับ ช่วงม.4 ถึงม.6 เนี่ย ผมได้เรียนกับคนหูหนวกนะครับ จนจบเลย หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ได้มาอยู่ที่เชียงใหม่ครับ มาทำงานเป็นพนักงานเซเว่นครับ ขอบคุณครับ